สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัยกับซอแอน อรดี พี่น้อง บอสบอยซะแม่นลาวเป็นตาฮักคักพี่น้อง ลาวก็บอกกัน ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง ซอแอน อรดีก็สวยงามคักพี่น้อง เพิ่นก็ไปทำงานร่วมกันพี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์ เพิ่งฮู้ว่าได้นางฟ้ามาเป็นเมีย โอ้ย พี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง หวานแหววคักพี่น้อง สามีคู่นี้ สามีแห่งชาติอีหลีพี่น้อง สุดยอดคัก บอสบอย ศิริชัยลาวห่วง ลาวชื่นชมเมียลาวดีดีพี่น้อง จะแม่นเพิ่นหวานแหววค่ะ ซะบอสบอยกับซอแอนพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ดูแลเทคแคร์ซึ่งกันและกันพี่น้อง เป็นตาฮักคัก ชื่นชมซึ่งกันและกันตลอดพี่น้อง เป็นตาฮักคัก ยายนิวขออนุญาตบอสบอยกับซอแอนอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง นางฟ้าสวยมากจริงๆ จ้า แม่นพี่น้อง ซอแอน อรดี สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามน่ารักมาก คือนางฟ้าจริงๆ ค่ะ เคยเห็นตัวจริงแล้ว ว่าซั่น ตอนเด็กๆ หนูอ่านนิยาย เรื่องนางฟ้ากับซาตาน ท่านนี้ก็ว่ารูปกลายเป็นทรัพย์กินทั้งชาติก็ไม่หมดน้องแอน เป็นคนมีบุญบารมีมากเหลือเกิน ทั้งเสียงดีทั้งสวยทั้งน่ารัก คนดีมีน้ำใจ หมอลำผู้ดีแอน อรดีนี่แหละจ้า ค่อยมีหน้ามีตากับน้องแอนนี่แหละค่ะ หมอลำแบบบ้านๆ ไม่ถือตัวถือตน เป็นกันเองกับแฟนเพลงแฟนคลับ รักน้องแอนมากที่สุดค่ะ พี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่า แม่นแล้วจ้า ดูไม่ผิดนางงามจักรวาลโลกค่ะ คุณบอย ยินดีกับน้องแอนนะคะ รูปกลายเป็นทรัพย์ทั้งสวยรวยทรัพย์สง่างามเหมือนนางหงส์จริงๆ ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง ซอแอน อรดี พี่น้องจ้า บอสบอยก็หล่อหล่อพี่น้อง สะแม่นสามีภรรยาคู่นี้เพิ่นเหมาะสมกันคักพี่น้อง สวยหล่อเสียงดีหน้าตาดีพูดจาดีทัศนคติดี โอ้ย สุดยอดพี่น้อง เป็นกันเองกับแฟนคลับแฟนเพลงบ่หยิ่งทั้งสองคน โอ้ย น่ารักคักพี่น้อง ดีใจกับเพิ่น ครอบครัวเพิ่นก็เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง น้องเพชรน้องพลอย แม่ย่าแม่ยาย ตาเข้ากันเป็นตาฮักคัก น่ารักที่สุดเลย ภรรยาสวยมาก ดูดีสง่างาม บุคลิกสง่างามปานเจ้าหญิง แม่นอีหลีพี่น้องจ้า สวยงามคัก ซอแอน อรดี สวยบ่มีหม่องติพี่น้อง เพิ่นแฮ่งลดหุ่นได้ทั้งสวยทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น โอ้ย จะแม่นหุ่นดีทั้งงามทั้งหล่อทั้งสวยทั้งงามทั้งหุ่นดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ เสียงก็ดี โอ้ สุดยอดพี่น้องจ้า บ่มีคำสิเว้า เพราะว่าสวยงาม หล่อคักอีหลีพี่น้อง แว่นซอแอนเพิ่นงามอีหลี งามแบบบ่ต้องเติมอีหยังเลย สวยงามมากจริงๆ ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง สุดยอดคักพี่น้องจ้า ซอแอนอรดีคนสวย บอสบอยศิริชัยก็หล่อหล่อ ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงๆ ปังๆ ซัพพอร์ตซึ่งกันตลอดไป น่ารักคักพี่น้อง ดูในโทรศัพท์ว่าสวย ตัวจริงยิ่งสวยกว่าเลยค่ะน้องแอน บอสบอยได้เมียสวยดีใจด้วยนะคะ แม่นพี่น้อง บอสบอยลาวก็แอบฮักซอแอนมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า หมอลำอันดับหนึ่งเลยค่ะ ในขณะตอนนี้พี่น้อง สุดยอดคัก จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยซอแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป พร้อมทั้งทีมงานสู่ผู้สู่คนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย